皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาเรียนนะคะสำนวนการให้ให้ยืมแล้วก็สอนนะคะ มาดูตรงไวยากรณ์นะคะอ่ะก็คำว่าอาเกมัสเนาะก็จะแปลว่าให้นะคะคาชิมัสก็คือให้ยืม แล้วก็โอเชมัสแปลว่าสอนนะคะ ทีนี้มาดูนะคะการใช้อาเกมัสตรงนี้ก่อนนะคะ มาดูตรงประธานนะคะ ประธานก็คือเป็นคนให้เนาะ คนให้ก็จะชี้ด้วยคำช่วยวะ คนรับนะคะก็จะชี้ด้วยคำช่วยนี้ แล้วก็ให้อะไรก็คือคำนามตรงนี้ใส่คำช่วยโออาเกมัสนะคะอาเกมัสเนี่ยก็จะใช้คู่กับคำช่วยโอเนาะแล้วก็ให้อะไรก็ชี้ด้วยคำนาม ให้กับใครนะคะก็ชี้ด้วยนี้ ประธานเป็นคนให้ง่ายๆเลย ผู้รับก็ใช้คำช่วยนี้นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคำว่าอาเกมัสก่อนเพื่อที่จะไม่ให้สับสนนะคะ มาดูตัวอย่างก่อน ตัวอย่างคนให้วะคนรับนี้สิ่งของหรือว่าการกระทำโออาเกมัส มาดูข้อที่1นะคะ เพื่อที่แบบว่าให้เราเข้าใจมากขึ้นเนาะ私の友達は彼女に花をあげましたประธานเนี่ยประธานนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะทำไมแสงมันลด <laughs> โอเค ประธานก็คือเพื่อนของฉัน แล้วก็แปลหลังไปหน้าเนาะ ให้อะไร ให้ดอกไม้ ให้กับใคร ก็คือให้กับแฟนนั่นเองคาโนโจะก็จะแปลว่าหล่อน เธอ หรือว่าแฟนก็ได้นะคะ เพื่อนของฉันเนี่ยให้ดอกไม้นะคะกับแฟนซึกินิบังข้อที่2ทานากะซังวะยามาดะซังนิโพเรเซนโตอาเกมัสนะคะ คุณทานากะเนี่ยให้นะคะของขวัญให้กับใครก็คือยามาดะนั่นเองซึกิซัมบังวาตาชิวะคาเรนิฮงโออาเกมัสฉันให้หนังสือกับเขา ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็อันนี้ก็คือการใช้อาเกมัสเนาะประธานเป็นคนให้ ให้กับใครชี้ด้วยนี้ มาต่อไปมาดูคำว่าคาชิมัสอันนี้ให้ยืมเนาะประธานเนี่ยเป็นฝ่ายให้อีกคนหนึ่งอะยืมเนาะก็จะชี้ด้วยนี้นะคะอีกรอบหนึ่งเนาะอีกรอบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าถัดไปเลยแล้วกัน นี่มาดูตัวอย่างตรงนี้นะคะ คนให้เป็นประธานเนาะชี้ด้วยวะ คนรับนี้ สิ่งที่ให้ยืมนะคะ ชี้ด้วยแล้วก็ใส่คำช่วยโอแล้วก็คาชิมัสมาดูตัวอย่างข้อที่1私は友達にお金を貸しましたคนที่ให้ยืมเนาะก็คือเป็นเรา ให้ใครยืมล่ะก็คือเพื่อนนะคะ私は友達にお金をかしましたฉัน ให้เพื่อนน่ะยืมเงิน ให้ยืมเงินเนาะ ต่อไปข้อที่2私は妹に携帯電話をかしましたฉันให้น้องสาวเนี่ย ยืมโทรศัพท์นั่นเอง次3番私は彼女にジャケットをかしましたก็คือฉันให้เธอเนี่ย ยืมอะไรเสื้อแจ็คเก็ตนั่นเอง แจ็คเก็ต ประมาณนี้นะคะให้ใครยืมก็คือ ชี้ด้วยคำช่วยนี้เนาะ เนาะ <laughs> พูดไม่ชัดแล้วค่ะ โอเคต่อไปคนสอน คำว่าおしえますนะคะแปลว่าสอน คนสอนวะ คนที่เรียนนี้คำนามโอ おしえますมาดูตัวอย่างเลยละกันตัวนี้ คนสอนอย่างเช่น A คุณ A เนี่ยสอนภาษาญี่ปุ่นให้กับคุณ B คุณ A ก็ต้องเป็นประธานเนาะ A สั่งว่า สอนให้กับ B ใช่ไหมคะตัวนี้ก็เป็น B B สั่งนี้ ชี้ด้วยคำช่วยนี้สอนอะไรภาษาญี่ปุ่นก็เป็น NIHONGO おしえますมาดูตัวอย่างเลยแล้วกันเนาะ1番先生は私に日本語を教えますก็คือเซนเซแปลว่าอาจารย์เนี่ยสอนภาษาญี่ปุ่นให้กับฉัน次2番母は私にお菓子の作り方を教えましたแม่สอนวิธีทำโอคาชิขนม ให้กับฉัน เนาะ次3番私は妹に自転車の乗り方を教えましたฉันสอนวิธีนะคะขึ้นรถอะไรรถจักรยาน ให้กับน้องสาวเนาะคือง่ายๆฉันสอนวิธีขี่จักรยานนั่นเองเนาะโนริคาตะวิธีขี่วิธีขับ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ถ้าคาตะตรงนี้ คาตะตรงนี้นะคะเพื่อนๆแปลว่าวิธีได้เนาะ วิธี วิธีการใช้ก็เอาคำกริยาที่ลงท้ายด้วย ます ใช่ไหมคะ ます ตัด ます ทิ้งเติมคาตะเข้าไป อย่างเช่น วิธีกินกินก็คือทาเบมัสตัดมัสทิ้งเติมคาตะก็เป็น ทาเบคาตะแปลว่าวิธีกินประมาณนี้นะคะการใช้คาตะ โอเค อันนี้นะคะก็เป็นแบบฝึกหัดเนาะ จงหาข้อที่เหมาะสมที่สุดนะคะ ถ้าเรานะคะได้แล้วเราก็มาทำแบบฝึกหัดด้วยกันเนาะ อ่ะโอเค อันนี้ให้เป็นนะคะ คนที่เห็นในวิดีโอนี้เนาะ ถ้าอยากจะ challenge นะคะ อยากจะ challenge เนาะ สามารถนะคะพิมพ์คำตอบไว้ได้ที่แสดงความคิดเห็นได้ เดี๋ยวเซเซจะไปตรวจนะคะ นะคะ แล้วก็อาจจะเฉลยในคาบหน้าก็ได้เนาะ ประมาณนี้แล้วก็จะมีข่าวดีมาแจ้งนะคะสำหรับคนที่อยากเรียนไวยากรณ์เนาะหรือว่า N5 ตั้งแต่แบบเริ่มต้นเลยนะคะ ตอนนี้พี่สุนะคะก็มีหนังสือแล้ว เดี๋ยวก็จะเริ่มนะคะ มาสอนให้กับพวกเรานะคะ สอนฟรีเนาะแต่ถ้าทุกคนบอกว่าเอ้ยฉันอยากจะมีเอกสารประกอบด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่สุก็จะปักตะกร้าไว้นะคะ เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีเนาะก็เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวคาบหน้านะคะ จะเรียนอะไรต่อก็ฝากน้องๆ กดติดตามให้พี่สุหน่อยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีเดวะมาตานี。